สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ EP นี้นะคะ ขายซาฟาโล พุ่มๆค่ะ พุ่มๆสวยๆเลยนะคะ ดอกมาแล้วนะคะ ที่บานแล้วก็มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดดอกแล้วนะคะ เหี่ยวแห้งไปแล้วนะคะ เหี่ยวแห้งไปแล้ว ซาฟาโลนะคะ ดอกลายสวยเป็นดอกชั้นเดียวนะคะ ฟอร์มพุ่ม ต้นนี้จะโชว์ต้นลีลา รากลีลาสวยๆแบบนี้นะคะ ฟอร์มเขาสวยมากเลย สวยจริงค่ะกับต้นนี้นะคะ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ 1,500 บาท สนใจนะคะก็โทรหานุชได้ 064-478-7995 นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว กระดูกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ กระดูกจะเป็นสีชมพู ดอกจะเป็นชมพูลายนะคะ สวยๆเลยกับซาฟาโล ตอนนี้ก็จะมีไซส์ใหญ่นะคะ เหลือเพียงต้นนี้ต้นเดียวเท่านั้นนะคะ โชว์สวยๆแบบนี้เลย สนใจก็โทรหานุชได้ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ